ถ้ามองกันในเรื่องศักดิ์ศรีและวีรบุรุษนะ เอ็ม สามเก้าศูนย์ ยังไงก็ชนะอยู่เพราะว่าเป็นสินค้ากลุ่มเทคโนโลยีมาใหม่และแพง ต้องแพงไม่แพงไม่ได้ของมันทำน้อย เอ็ม สามเก้าศูนย์ น่ะ แต่ถามเรื่องของ story ที่มา ดี สอง นี่เหล็กตำนานระดับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเออ ดี สอง นี่มันเหล็กตำนานเหล็กอยู่ในอุตสาหกรรมแต่ เอ็ม สามเก้าศูนย์ มันเป็นเหล็กที่เขาผลิตมาทำมีด อีกแบบหนึ่งมันเป็นความหล่ออีกแบบหนึ่งแล้วมันก็แพงอีกแบบหนึ่งด้วยเออมันเป็นแบบนี้แต่ถามว่า โอเคละถ้ามองเรื่องการออกแบบ เอ็ม สามเก้าศูนย์ มันคือมันคือเอา ดี สอง นี่แหละมาพัฒนาขึ้นไปเป็น เอ็ม สามเก้าศูนย์ น่ะถ้าคุณชอบมันจะอยู่ในมีดแพงๆนะครับเพราะถือว่ามันเป็นเหล็กแพงนั่นเองนะ อ่ะโอเคนะฮะผมตอบคุณ มิ่งแล้วนะครับ ประมาณนี้แต่ ดี สอง มันจะเป็นเหล็กเบเบที่มันเบเบไม่ใช่คุณภาพมันเบนะมันทำเยอะพอมันทำเยอะราคามันเลยไม่แพง นะครับมันทำเยอะราคามันเลยไม่แพงอ่ะผมตอบข้อซักถามเพื่อนแล้วนะว่าทำไมผมถึงวางราคาให้มันไม่แพงก็เนื่องจากว่าผมไม่ต้องการขายให้มันแพงไงไฟ